จอห์นพาวเวอร์ บอลขยับมาที่ ยังเอาตัวรอดได้แล้วเข้าซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0ครับสุมัญญาปุริสาย นาทีที่23ครับก่อนหน้านี้นี่ลูกเกมชัดเจนกว่ามากครับ
ถือว่าทำได้ดีครับในจังหวะนี้ของทางด้านสุมัญญาปุริสาย กองกลางกับตันทีมในวันนี้ด้วยครับ ทางด้านของเสี่ยแฮงครับอนุชานั้น ยังไม่ดีใจอะไรมากครับ
นี่แหละครับโอ้โหบอลเข้าซ้ายข้างไม่ถนัดด้วยนะครับแต่ว่า สุมัญญาพลิกหนีอดิศักดิ์กาโนไปแล้วยิงด้วยซ้ายครับเสียบเสาสอง โอ้ถ้าเล่นในบ้านในสุมัญญานี่ก็ ไม่ธรรมดาแล้วครับ นัดที่แล้วนี่ยิงช่วงทดเวลาบาดเจ็บตีไข่แตกตาม TOT 1-2ด้วยนะครับ ขยับนำก่อนแล้วครับชัยนาท โอ้เกมสนุกแล้วละครับ บอลจ่ายเข้ามาแล้ว สุมัญญายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ2-0ครับ สุมัญญาปุริสายยิงจังหวะนี้โอ้โหสุดสวยครับวันนี้ยิง2ประตูครับโอ้โหลูกแรกเท้าซ้ายลูกที่2เท้าขวาครับ
ถือว่าทำได้ดีครับในจังหวะนี้ของทางด้านสุมัญญาครับ เลี้ยงเข้าไปแล้วก็ยิงดื้อๆเลยครับกองหลังของทางด้านสุพรรณบุรีนั้น มัวแต่ ระวังครับว่าจะจ่ายทะลุช่องให้เพื่อน แต่สุมัญญานั้นเลือกที่จะยิงเข้าไปเลยครับ2-0แล้วครับ ชัยนาท FC เจ้าบ้านได้ประตู หนีห่างไปแล้วครับ
โอ้โหเปลี่ยนใครมาก็โดนครับนันทพลสุบัติไทยลูกแรกโดนซ้ายครับ ครึ่งหลังกิตพงศ์ภูแถวเชือกโดนขวาของสุมัญญาครับ โอ้โหจังหวะนี้หลุดมาแล้วครับสุมัญญา โอ้โหเรียบร้อยครับ3-0ครับ แฮตทริกของสุมัญญาบุริสายครับ โอ้โหวันนี้ ล้วนๆครับสุมัญญาบุตรวิสาโชว์เองครับที่เขาพองสเตเดียม นาทีที่86ครับ
ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับมิดฟิลด์ชาวร้อยเอ็ดคนนี้ครับ วันนี้ได้รับปลอกแขนเป็นกัปตันทีมแล้วก็โชว์ฟอร์มเยี่ยมเลยครับ ยิงคนเดียว3ประตูช่วยชัยนาท FC ครับ เปิดบ้านขึ้นนำทางด้านของสุพรรณบุรี FC ถึง3-0แล้วครับ จังหวะนี้เปิดเข้ามาแล้วไม่ล้ำหน้าครับเติมมาจากแถว2ครับ แล้วก็ยิงหักหลบทางด้านของกิติพงศ์เข้าไปครับ เนี่ยตัวยิงด้วยขวาครับจังหวะนี้3-0ครับ
นี่ครับโอ้เหนือชั้นครับจังหวะนี้ ที่ขอบสนาม